ปวดคอเพราะนอนตกหมอนทำไงดี สาเหตุของการปวดคอที่มาจากการตกหมอนนะคะ บางคนเนี่ยก็จะนอนตกหมอนจริงๆเลย จะทำให้กล้ามเนื้อมันเกร็ง แล้วก็ทำให้ข้อต่อมันมีการอักเสบขึ้นมา อีกสาเหตุหนึ่งก็คือหมอนแบนนะคะ ซึ่งเวลาเรานอนใช่ไหมคะ เราจะอยู่ในท่าแหงนทั้งคืนเลย พออยู่ในท่าแหงนทั้งคืนเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อมันเกร็งขึ้นมาทำให้เราหมุนซ้ายหมุนคอ ก้มหน้า หรือว่าเงยศีรษะได้ไม่สุดนั่นเองค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ก็คือที่นอนที่มันแข็งเกินไป หรือว่ายวบเกินไปนั่นเอง มันจะทำให้ตรงที่นอนของเราค่ะ มันไม่รองรับสรีระพอไม่รองรับสรีระเนี่ยนะคะ มันทำให้กล้ามเนื้อตรงต้นคอของเราเนี่ยค่ะทำให้มีการเกร็งเป็นระยะเวลานานพอตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยทำให้มีการปวดตรงต้นคอนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการรักษาสำหรับอาการปวดคอนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการประคบเย็น ยี่สิบ นาทีทุกๆ สี่ ชั่วโมงนะคะ สอง จะเป็นการทานยาลดการอักเสบค่ะ และ สาม จะเป็นการออกกำลังกายบริเวณต้นคอนะคะ ส่วนวันนี้จะมีท่าบริหารที่กล้ามเนื้อคอนะคะ สามารถกลับไปทำง่ายๆที่บ้าน สาม ท่าได้เลยนะคะท่าที่หนึ่ง เอามือจับศีรษะเอียงคอไปทางด้านข้าง ให้ความรู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บ ค้างทิ้งไว้ สิบ วินาที ทำทั้งหมด สาม ครั้ง หลังจากนั้นทำสลับข้างกัน ทำเช้า กลางวัน เย็น แนะนำให้ทำทุกวันนะคะท่าที่สอง เอามือประสานกันท้ายทอย ก้มศีรษะลง ให้มีความรู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บ ค้างทิ้งไว้ สิบ วินาที ทำทั้งหมด สาม ครั้ง เช้า กลางวัน เย็น แนะนำให้ทำทุกวันนะคะท่าที่สามนะคะ เอาหัวแม่มือมาดันที่ตรงคางค่ะ หลังจากนั้นดันศีรษะขึ้นตากอกมองบนเพดาน ให้รู้สึกตึงคอทางด้านหน้า ค้างทิ้งไว้ สิบ วินาที ทำทั้งหมด สาม ครั้ง ทำเช้า กลางวัน เย็น แนะนำให้ทำทุกวันเหมือนเดิมค่ะหากทำตามเบื้องต้นแล้วอาการปวดยังไม่ดีขึ้น แนะนำให้มาปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อรักษาไม่ให้เกิดอาการปวดไปมากกว่านี้นะคะ